อ่านี่เป็นไมล์วัดรอบนะครับ หน้าดำ ลักษณะการต่อนะครับมันจะมีทั้งหมด ห้าสาย เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับ มีแดงแดงยาว ดำยาว ดำสั้นสีเขียวแล้วก็สายสัญญาณสีเหลือง จะต่อให้ดูครับ การต่อนะครับเราก็จะเอา ดำสั้น เข้ากับแดงยาว เข้าไฟแบตเข้าไฟแบตหรือว่าที่สวิตช์กุญแจ อีกเส้นนะครับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น ดำยาวเข้ากับเขียวเพื่อลงกาว อีกเส้นเส้นสัญญาณ เส้นดำเหลืองเข้ากับคอยคอยไฟอะครับ อ่ะทีนี้เราจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ รอบจะขึ้นครับ ผ่อนก็จะลงตามรอบของมอเตอร์ไซค์ครับ แต่อันนี้เราไม่ได้ต่อเข้ากุญแจนะครับมันไฟก็เลยไม่ดับ ถ้าเกิดให้ให้ดับพี่ต้องไปต่อเข้ากุญแจแบบนี้ โอเคขอบคุณครับ